สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แชนแนลมวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทุกวันนี้หากพูดถึงสมาคม เอ็ม เอ็ม เอ ที่ใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ชื่อแรกที่จะผุดเข้ามาในหัวของทุกคนเลยก็คือ UFC อย่างแน่นอน เพราะว่าตัวสมาคมล้วนเต็มไปด้วยนักสู้ฝีมือดีมากมายหลายคน ไหนจะบรรดานักสู้ชั้นแนวหน้าที่ได้รับการขนานนามว่าเก่งที่สุดในโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์อีก นักสู้พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่อยู่ในสังกัดของ UFC กันทั้งนั้น กระนั้นถึงแชมป์ของ UFC เกือบทั้งหมดจะได้รับการยอมรับจากแฟนมวยว่าเป็น The Best ของแต่ละรุ่นจริงๆ มันก็ยังมีแชมป์บางส่วนอยู่ครับที่ไม่ได้รับการยอมรับหรือถูกหลงลืมไปตามกาลเวลาจากเหตุผลต่างๆ เช่น ได้แชมป์มาแบบน่ากังขา เป็นแชมป์แค่ในระยะเวลาสั้นๆ หรือมีฟอร์มการต่อสู้ในช่วงเป็นแชมป์ที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลย เอาละครับ เกริ่นกันพอสมควรแล้ว คราวนี้ไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบ อันดับแชมป์ของ UFC ที่โลกลืม อันดับ สิบ ฟอเรสต์ กริฟฟิน เชื่อเลยว่าจะต้องมีหลายคนแน่ครับที่ตกใจกับการที่ชื่อของ ฟอเรสต์ กริฟฟิน ติดโผเข้ามาใน list นี้ เพราะในความเป็นจริงนั้น กริฟฟินนี่แหละคือคนที่ทำให้ UFC และกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ กลายเป็นที่นิยมในกลุ่มแฟนมวยทั่วโลกจากการเปิดศึกสุดมันกับสเตฟานบอนนาในตอน finale ของรายการ The Ultimate Fighter ซีซั่นแรกเมื่อปี สองพันห้า ทว่าพอได้เข้ามาสู้ใน UFC ฟอร์มการต่อสู้ของกริฟฟินกลับไม่สวยหรูอย่างที่หลายคนคาดคิด เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะจนถูก UFC ประกบคู่ให้เป็นคนรับน้องมอริซิโอ โชกุนฮัว จอมโหดจากพราย ที่มองดูเผินๆก็รู้เลยครับ ว่างานนี้ UFC เจตนาใช้กริฟฟินเป็นบันไดให้โชกุนเปิดตัวในกรงแปดเหลี่ยมแบบยิ่งใหญ่ชัดๆ อย่างไรก็ตามเมื่อวันสู้มาถึงความโหดของโชกุนกลับไม่ปรากฏ เมื่อเขาออกอาการเหนื่อยหอบอย่างรวดเร็ว และถูกกริฟฟินที่ทนทายากขั้นสุด จัดการบดบี้ ลากลงมาใส่ rear naked choke จนต้อง tap out ขอยอมแพ้แบบหมดสภาพในช่วงปลายยกสาม และจากชัยชนะอันน่าเหลือเชื่อนี้เอง ที่ทำให้กริฟฟินได้รับการผลักดันให้ขึ้นชิงแชมป์รุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับควินตันแรมเพจแจ็กสันแทนที่โชกุนทันที และก็เป็นอีกครั้งครับที่มวยรองอย่างกริฟฟินใช้ท่าทรหดผสมกับลูกเตะเจาะยาง เบียดแต้มเอาชนะคะแนนแรมเพจพร้อมคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ เพียงเพื่อที่จะแพ้น็อกเสียแชมป์ให้ราแชดอีแวนอย่างรวดเร็วในอีกห้าเดือนต่อมา อันดับ เก้า คาร่า เอสปาซา ถือว่าเป็นนักสู้ที่มีผลงานน่าจดจำไม่ใช่น้อยเลยนะครับ สำหรับคาร่า เอสปาซา นักสู้คนแรกที่ได้ครองแชมป์รุ่นสตรอเวทหญิงของ Invicta เอฟ ซี โดยหลังจากนั้น เธอก็ได้ตัดสินใจย้ายมาร่วมแข่งขันรายการ The Ultimate Fighter Season ยี่สิบ และฝ่าฟันอุปสรรคจนได้มาชิงตำแหน่งแชมป์รุ่นสตรอเวทหญิงคนแรกของ UFC กับโรส นามายูนัส ว่าที่แชมป์ในอนาคต รูปเกมการต่อสู้เป็นเอสปาซ่าใช้ skill มวยปล้ำที่มี จัดการ takedown นามายูนัสลงมาปล้ำ ก่อนที่จะหาจังหวะเผด็จศึกเธอด้วยท่า rear naked choke สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ตัวเองได้สำเร็จ สถานการณ์ทุกอย่างดูสวยงามมากสำหรับเอสปาซ่า จนกระทั่งเธอถูกประกบคู่ให้ป้องกันแชมป์ครั้งแรกกับโจอาน่าเจสซิกในรายการ ยู เอฟ ซี หนึ่งแปดห้า ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะขึ้นสู้กัน และหลายคนก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าเอสปาซ่าน่าจะผ่านเจสซิกไปได้แน่ เพราะว่า skill การปล้ำของเอสปาซ่าถือเป็นของแสลงของสายยืนอย่างเจสซิกอยู่แล้ว ทว่าให้ตายเถอะครับ ในวันสู้จริง รูปเกมกลับออกมาเป็นอีกแบบเลย เมื่อเจสซิกสามารถป้องกัน takedown ของเอสปาซ่าไว้ได้ และออกอาวุธชำแหละเธอไม่หยุด จนสุดท้ายกรรมการก็ต้องเข้าระงับไฟท์ให้เจสซิกชนะน็อกไปแบบมวยคนละชั้นในยกที่สอง ยุติการครองแชมป์ของเอสปาซ่าไว้ที่ สาม เดือนเท่านั้น อันดับ แปด อีแวน แทนเนอร์ เป็นนักสู้อีกคนที่ถูกมองข้าม ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นนักสู้ที่เก่งมากๆเลยนะครับ สำหรับ อีแวน แทนเนอร์ โดยตลอดเส้นทางอาชีพกว่า สิบเอ็ด ปีของเขา ที่กินระยะเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงตอนที่เขาเสียชีวิตในปี สองพันแปด แทนเนอร์มีสถิติที่สวยงามสุดๆ คือชนะ สามสิบสอง แพ้ แปด ระหว่างเดินเส้นทางอาชีพอยู่ที่ ยู เอฟ ซี แทนเนอร์มีโอกาสได้ชิงแชมป์ของ ยู เอฟ ซี ถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกคือการชิงแชมป์รุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับติโต ออติส ในรายการ ยู เอฟ ซี สามสิบ ซึ่งจบลงด้วยการที่ออติสยกแทนเนอร์ขึ้น slam จนหลับคาที่ ก่อนที่ สี่ ปีต่อมา แทนเนอร์จะได้มาชิงตำแหน่งแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทที่ว่างอยู่กับเดวิดเทเรลในรายการ ยู เอฟ ซี ห้าสิบเอ็ด งานนี้ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าเดวิดเทเรลเป็นดาวรุ่งที่กำลังมาแรงมากๆ มีดีกรีเป็นบราซิเลียนยิวยิสูสายดำภายใต้การสอนของซีซ่าเกรซี่ และมีพลังหมัดที่โคตรจะรุนแรงหนักหน่วง โดยหลังจากรอดจากการถูกใส่กิโยติน choke ตั้งแต่ยกแรก แทนเนอร์ก็พลิกเกมกลับมาปล้ำทุบกระหน่ำใส่เทเรล จนเฮิร์บดีนทนดูไม่ไหว ต้องเข้ามาระงับไฟท์ทันที ส่งผลให้แทนเนอร์ได้กลายเป็นแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทคนใหม่ไปโดยปริยาย อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาการครองแชมป์ของแทนเนอร์กลับยาวนานแค่ สี่ เดือนเท่านั้น เมื่อเขาพลาดท่าเสียเข็มขัดให้ริชแฟรงคลินในรายการ ยู เอฟ ซี ห้าสิบสาม หลังจากที่แพทย์สนามพิจารณาแผลแตกของแทนเนอร์ แล้วตัดสินใจไม่อนุญาตให้เขาสู้ต่อ อันดับ เจ็ด ริโก้ โรดริเกซ หลังจากที่จอร์จ บาร์เน็ตถูก ยู เอฟ ซี ปลดจากตำแหน่งแชมป์รุ่นเฮฟวีเวท ริโก้ โรดริเกซ ก็ได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์ที่ว่างอยู่กับอดีตแชมป์สองสมัย และผู้ชนะทัวร์นาเมนต์สุดโหด อย่างแรนดี้ คอทัวร์ในรายการ ยู เอฟ ซี สามสิบเก้า โดยตอนนั้น โรดริเกซจัดว่าโหดมากๆครับ มีสถิติการต่อสู้อยู่ที่ชนะ สิบสาม แพ้ หนึ่ง และ สี่ ไฟต์ใน ยู เอฟ ซี ของเขาก็เป็นการชนะน็อกทั้งหมดเลยด้วย หลังจากถูกคอทัวร์ขึ้นนำตลอด สาม ยกแรก โรดริเกซก็ค่อยๆพลิกเกมกลับมา จนสบโอกาสกระหน่ำศอกกัดไปที่เบ้าตาของคอทัวร์ จนคอทัวร์ทนไม่ไหว ต้องเอ่ยปากขอยอมแพ้เลยทีเดียว แต่ก็นั่นนะครับ โรดริเกซมีช่วงเวลาครองแชมป์ของเขาแค่ ห้า เดือนเท่านั้น เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับทิมซิลเวียในรายการ ยู เอฟ ซี สี่หนึ่ง ซึ่งจบลงด้วยการที่โรดริเกซถูกซิลเวียอัดหลับคาที่ในยกแรก จบเส้นทางการเป็นแชมป์ไปแบบรวดเร็วทันใจ อันดับ หก จอร์จ บาร์เน็ต จอร์จ บาร์เน็ต ดาวรุ่งเจ้าของสถิติชนะ สิบสอง แพ้ หนึ่ง ได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทในรายการ UFC สามสิบหก กับลุงแรนดี้คอทัวร์ขาเก่าเจ้าเดิม โดยในการต่อสู้ บาร์เน็ตได้ประชัน skill มวยปล้ำของเขากับคอทัวร์จนสบโอกาสเผด็จศึกคอทัวร์ด้วยการ ground and pound กระหน่ำรัวๆจนกรรมการจอห์นแมคคาที่ต้องเข้าระงับไฟท์ ส่งผลให้บาร์เน็ตกลายเป็นแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทคนใหม่ พร้อมสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์ UFC ที่อายุน้อยที่สุดในขณะนั้น ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี อย่างไรก็ตาม บาร์เน็ตกลับเป็นแชมป์ได้เพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้น เมื่อเขาถูก UFC สั่งปลดแชมป์ในเวลาต่อมา หลังมีการตรวจพบว่าเขาใช้สารกระตุ้นในการขึ้นสู้ ซึ่งถือเป็นครั้งที่สองติดต่อกันแล้วด้วยที่บาร์เน็ตกระทำผิดในเรื่องนี้ สุดท้ายบาร์เน็ตก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องย้ายไปสู้ที่สมาคมอื่น และไม่ได้กลับมาที่ UFC อีกเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไป สิบเอ็ด ปี อันดับ ห้า บาส ลุตเทน ถือเป็นนักสู้ที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ก่อนย้ายมา UFC ซะอีกนะครับ สำหรับบาส ลุตเทน ราชันของค่ายแพนเครส ที่ขณะย้ายมาค่ายแปดเหลี่ยมนั้น จัดว่าฟอร์มโหดมาก ไม่แพ้ใครติดต่อกันมากถึง ยี่สิบ ไฟท์ และเคยชนะนักสู้ดีกรีแชมป์ของ UFC มาแล้วถึง สอง คน คือแฟรงค์แชมล็อกกับมอริส สมิธ ในไฟท์แรกของเขากับ UFC นั้น ลุตเทนต้องรับมือกับซึโยชิ โคซาก้า ในรายการ UFC สิบแปด โดยมีเดิมพันด้วยว่าผู้ชนะจะได้ผ่านเข้ารอบไปชิงตำแหน่งแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทที่ว่างอยู่ต่อไปในอนาคต ทว่าถึงลุตเทนจะชนะน็อกโคซาก้าไปได้ เขากลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จากการที่ถูกโคซาก้าปล้ำทุบตลอดทั้งเกม แถมกรรมการจอห์นแมคคาที่ยังชอบเรียกทั้งคู่ให้กลับมายืนสู้ เวลาที่ลุตเทนถูกปล้ำทุบจนทำท่าจะสู้ต่อไม่ไหวด้วย ในที่สุดลุตเทนก็ได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์ว่างกับเควิน แรนเดอร์แมนในรายการ UFC ยี่สิบ โดยรูปเกมเป็นแรนเดอร์แมนจัดการลากลุตเทนลงมาทุบจนหน้าตาแตกยับเยิน ถึงขั้นที่ต้องเรียกแพทย์สนามมาเช็คแผล อย่างไรก็ตาม แม้สถานการณ์จะดูชัดเจนมากว่าแรนเดอร์แมนทำได้ดีกว่า ผลลัพธ์ที่ออกมากลับกลายเป็นลุตเทนเอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่เอกฉันท์และกลายเป็นแชมป์คนใหม่แทนซะงั้น กระนั้นหลังจากครองแชมป์ได้แค่เดือนเดียว ลุตเทนก็ตัดสินใจสละแชมป์ทิ้ง เพื่อย้ายลงมาสู้ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท เพียงเพื่อจะแขวนนวมอำลาวงการไป โดยที่ไม่ได้สู้กับใครในพิกัดใหม่เลยสักไฟท์ อันดับ สี่ มอริส สมิธ มอริส สมิธ สร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองในฐานะแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทคนที่สองของ UFC จากการพลิกล็อกช็อกโลก ชนะคะแนนผู้ชนะทัวร์นาเมนต์สองสมัย และนักสู้สายปล้ำไร้พ่าย อย่างมาร์คโคแมน ในรายการ UFC สิบสี่ โดยในขณะที่ได้แชมป์มาครองนั้น สมิธมีสถิติอยู่ที่ชนะ ห้า แพ้ เจ็ด และการที่เขาเป็นนักสู้สายยืน ก็ทำให้ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ ว่าเขาจะสามารถเอาชนะเทพเกมปล้ำอย่างโคแมนได้จริงๆ รูปเกมในช่วงแรกเป็นโคแมนใช้พละกำลังที่เหนือกว่า รวบสมิธลงมาปล้ำตามคาด ทว่าโคแมนกลับทำอะไรสมิธไม่ได้เลย นอกจากกอดปล้ำไปเรื่อยๆจนตัวเองหมดแรง สุดท้ายยกที่เหลือก็เลยกลายเป็นสมิธพลิกเกมกลับมาล่อเป้าโคแมนที่หมดแรงแล้วในส่วนของเกมยืน จนชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ชนิดที่ทำเอาแฟนมวยหลายๆคนถึงกับอ้าปากเหวอเลยทีเดียว จากนั้นสมิธก็มาป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งด้วยการชนะแทงแอบบอตเวอร์ชันโรยราในรายการ ยู เอฟ ซี สิบห้า หลังจากที่แอบบอตหมดแรงจนต้องเอ่ยปากขอยอมแพ้ระหว่างสู้ หลังจากป้องกันแชมป์กับแอบบอตได้สำเร็จ สมิธก็มาแพ้คะแนนเสียแชมป์ให้นักสู้ระดับตำนาน ที่ตอนนั้นเป็นดาวรุ่งมาแรง อย่างแรนดี้คอทัวร์ในรายการ ยู เอฟ ซี Japan ก่อนที่สุดท้าย สมิธจะอำลาสังเวียน ยู เอฟ ซี อย่างเป็นทางการในปี สองพัน ปิดฉากสถิติในกรงแปดเหลี่ยมไว้ที่ ชนะ เก้า แพ้ สิบ อันดับ สาม เจอร์เมน เดแลนดามี ถึงแม้ว่าในตอนที่เจอร์เมน เดแลนดามีได้ขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทหญิงคนแรกของ ยู เอฟ ซี กับฮอลลี่โฮมในรายการ ยู เอฟ ซี สองศูนย์แปด จะเป็นการขึ้นชิงด้วยสถิติชนะ หก แพ้ สาม ซึ่งไม่ใช่สถิติที่สวยงามอะไรเลย กระนั้นโอกาสทองก็ลอยมาหาเธอจนได้ เพียงเพราะคริสไซบอก นักสู้ตัวเต็งที่จะต้องสู้กับโฮม ดันมีปัญหาเรื่องการตรวจสารกระตุ้นจนขึ้นสู้ไม่ได้ และในการต่อสู้ระหว่างเธอกับโฮม จี ดี อาร์ ก็ได้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก จากการเล่นตุกติกตลอดทั้งไฟท์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกอาวุธหลังหมดยกถึงสองครั้งสองครา กระนั้น จี ดี อาร์ ก็ไม่ได้ถูกหักคะแนนอะไรจากกรรมการ ทำให้สุดท้ายแล้ว เธอสามารถเอาชนะคะแนนโฮม และกลายเป็นแชมป์คนแรกของรุ่นเฟเธอร์เวทหญิงได้สำเร็จ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รูปการมันชัดเจนมากครับ ว่าไฟต์ต่อไปของ จี ดี อาร์ ต้องเป็นการป้องกันแชมป์กับไซบอร์ก แต่แล้ว จี ดี อาร์ กลับเลือกที่จะปฏิเสธไฟต์ดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการสู้กับนักสู้ที่เล่นขี้โกง ด้วยการใช้สารกระตุ้นอย่างไซบอร์ก ถึงขั้นยินดีสละแชมป์ทิ้งเลย ถ้า ยู เอฟ ซี ต้องการให้เธอสู้กับไซบอร์กให้ได้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่า ยู เอฟ ซี จัดให้ตามคำขอ ปลดแชมป์จาก จี ดี อาร์ และหยุดการครองแชมป์ของเธอไว้ที่ สี่ เดือนเท่านั้น อันดับสอง เดฟ เมเน่ ตลอดเส้นทางอาชีพในวงการ เอ็ม เอ็ม เอ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง เดฟ เมเน่ ผ่านร้อนผ่านหนาวขึ้นสู้รวมกันมาแล้วมากถึง หกสิบสี่ ไฟท์ ทว่าผลงานที่ขึ้นชื่อที่สุดของเขา คงหนีไม่พ้นการเป็นแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทคนแรกในประวัติศาสตร์ของ ยู เอฟ ซี ถึงแม้จะเพิ่งแพ้น็อกให้ฮิโรมิสึ คาเนฮาระมาหมาดๆในรายการ Ring King of King สองพัน รอบไฟนอล แต่ ยู เอฟ ซี ก็ยังเลือกที่จะให้เมเน่ได้ขึ้นชิงตำแหน่งแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทคนแรกกับกิล คาสตินโย ซึ่งจบลงด้วยการที่เมเน่เอาชนะคะแนนคาสตินโยไปได้แบบเอกฉันท์ เพียงเพื่อจะแพ้น็อกเสียแชมป์ให้มูรินโญ่ บัสตาเมนเต้ ในรายการ ยู เอฟ ซี สามสิบห้า แค่ สาม เดือนหลังได้แชมป์ อันดับหนึ่ง นิโค มอนทาโน หลังจากเคยจัดรายการ The Ultimate Fighter ซีซั่น ยี่สิบ เพื่อหาแชมป์คนแรกของรุ่นสตรอเวทหญิง หก ซีซั่นต่อมาทาง UFC ก็ได้พยายามเดินตามสูตรเดิมอีกครั้ง ด้วยการพยายามจัดรายการเพื่อตามหาแชมป์รุ่นฟลายเวทหญิงคนแรกของสมาคม และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ สุดท้ายแล้วผลกลับกลายเป็นว่านิโค มอนทาโน นักสู้สาวม้ามืด เจ้าของสถิติชนะ สาม แพ้ สอง ได้พลิกล็อกช็อกโลก จัดการเอาชนะคะแนนนักสู้มากประสบการณ์ อย่างร็อกแซน โมแดฟเฟอรี จนได้ตำแหน่งแชมป์ไปครองแบบไม่มีใครคาดคิด แต่แทนที่เส้นทางอาชีพหลังจากนั้นของเธอจะดีขึ้น มอนทาโนกลับทำทุกอย่างพังหมด ด้วยการตกตาชั่งในการป้องกันแชมป์ครั้งแรกกับวาเลนติน่าเชฟเชนโก ถึงขั้นถูกหามส่งโรงพยาบาล ซึ่งทาง UFC ก็ได้ลงโทษเธอต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยการปลดเธอลงจากตำแหน่งแชมป์ทันที แม้มอนทาโนจะได้ครองแชมป์ยาวนานกว่า สิบ เดือน แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยละครับ ว่ามันช่างเป็นช่วงเวลาที่ว่างเปล่า ไร้ซึ่งโมเมนต์ที่น่าจดจำจริงๆ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ